จุ่มมันเลยจ้ะ แข็งงามเลยจ้ะ
แข็งงามเลยครับ
อืม
งามพี่น้อง
อืม
ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมบ่าวนัดครับ วันนี้มาอยู่น้ำกันคือเก่าครับ พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดหลังแหล่นาแหล่คือเก่าครับพี่น้อง มาอยู่กันกับสาวกอยคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ไปครับพี่น้องไปลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้ บรรยากาศดีอยู่พี่น้องภาพแจ้งอยู่ครับมื้อนี้ ฝนคือสิบ่ตกดอกครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้ก็บ่ตกครับ เห็ดคือสิแข็งดีงามดีอยู่พี่น้อง มาลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่สิบแปดพฤศจิกายนพศสี่ครับ สิมาคือเมื่อวานบ่พี่น้องมาลุ้นไปน้ำกันครับมื้อนี้
ดอกงามๆเลยจ้ะ
ดอกงามอยู่พี่น้อง นี่ก็สิมีแน่แต่ดอกบานดอกหยังไปละพี่น้องมื้อนี้
ดอกงาม
มื้อที่สี่แล้วครับ สิมีห่างๆแน่ละครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง
งามอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ดังเลยนาเลยอะจ้ะ
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ดอกใหญ่แฮงนะ
จูมงามเนาะอยู่นี่เนาะ
มีแต่ดอกหวานๆจ้ะเนี่ยนี่เฮ็ดมันสมบูรณ์
นี่ชอบกอยแม่นอยู่มัน
แม่นอยู่จ้ะ สมบูรณ์ดีแฮงจ้ะ นี่จ้ะดอกนึง ดอกงามๆเลยจ้ะ
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
เลี้ยงไปเลยจ้ะในนี้มีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์ดีแฮงเนาะ
มันจะเป็นสีดำเนาะ
จ้า
แหลมม่วง
สวยๆเลยจ้ะดอกให้คุณจ้ะ งามๆจ้ะ ดอกคืองามแฮงเนาะ จะดอกอ้วนๆนะ
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ก็ ก็แดงงามๆจ้ะ จ้าดอก ดอกงามจ้ะ ดอก งามเลยจ้ะ
ครับพี่น้อง เฮ็ดล้างแหล่นาแหล่คือเก่าครับมื้อนี้
ดอกงามๆเลยจ้ะ จากห่างๆแน่เด้อจ้ะมื้อนี้
บานแล้วพี่น้อง
เริ่มบานแน่แล้วจ้ะมื้อนี้
นี่ก็สิมีหลายดอกบานเนาะมื้อนี้เนาะ
บานยังแข็งงามอยู่จ้ะ ข้างหน้าอีกเลยจ้ะ จ้าดอกหนึ่ง
นี่พี่น้อง หาเก็บมาก็เกือบเครื่องตาแล้วครับนี่ หล่นไปนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิมานบ่มานครับมื้อนี้
ขาวดินหนาขาวจ้ะ ดอกยังจ้ะ
ขาวดินครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ
งามจ้ะ จ้ะดอกนึง ดอกนึงจ้ะทาง
ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกแข็งเนาะ
ฝนบ่ตกด้วยจ้ะ
ฝนบ่ตกครับเมื่อคืนดอกแข็งครับนี่
เห็ดก็เลยงามเนาะ ถ้าฝนตกเห็ดมันก็สิเปื่อยๆแหน่เนาะเห็ดขาวดิน
คันเป็นเมื่อวานนี่เก็บบ่ได้เนาะดอกมันอ่อนครับ ฝนตกห่ำ มื้อนี้ดอกแข็งดีพี่น้องฝนบ่ตกมื้อนี้ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
นั่งแหละจ้ะ
บานแน่ละครับมื้อนี้
ข้างหน้านี่จ้ะ จูมมันก็ยังมีอยู่เนาะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
จูมหน่อยมันจ้ะ
ว่าแต่สิบ่มีจูมครับมื้อนี้
ยังหลงเหลืออยู่จ้ะจูมหน่อย นี่จ้ะจูมนึง ข้างหน้านี่จ้ะ งามเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆเนาะ
นี่พี่น้อง ดอกบานแน่นะครับ
แข็งๆเลยจ้ะ
บานแน่จูมแน่นะครับมื้อนี้
จูมก็มีคือกันจ้ะ
ว่าแต่สิบ่มีจูมพี่น้องยังมีจูมพอได้เก็บอยู่ครับ
จูมทั้งบานเนาะมื้อนี้ งามๆอยู่ แต่จูมหนึ่งอยู่ทั้งหน้าเลย
ไปครับพี่น้องมื้อนี้มาลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ ส่งสิมานอยู่ดอกพี่น้อง เห็นอยู่ว่าซอกอย
พอแล้วจ้า
เก็บเห็ดกันระวังเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้ พี่น้องทั้งบ้านก็ งูกัดครับเมื่อวานนี้หาเก็บเห็ด ไปหามกันไปโรงพยาบาลพุ่นพี่น้องเมื่อวานนี้
แนม ต้องแนมเบิ่งดีๆก่อนเนาะจ้ะค่อยเก็บ
เบิ่งดีๆครับพี่น้องก่อนสิเก็บครับ มีหยังบ่อยู่แถวเลาะ
พยายามเปิดใบไม้
เห็ดเลาะหยัง
ออกนำเนาะจ้ะ หม้องที่เราสิเก็บ
คันบ่แน่ใจก็เอาไม้เอาหยังเคลียร์เคลียร์เบิ่งก่อนก็ได้พี่น้องค่อยเก็บเห็ด อันตรายครับ
ถ้าบ่ฮู้ว่ามีหยังใต้ใบไม้เนาะจ้ะ
กันไปหาหมอบ่ทันโอ้เสร็จเลยแล้วครับ เราก็บ่ฮู้ว่ามีหยังอยู่ใต้ใบไม้เนาะ ลางคนเพิ่นก็เอามือซาวลงเลย ก็ระวังเอาครับพี่น้อง
งามเลยจ้ะ
เข้าป่าหาเห็ด ใส่เกิบบูทสวมถุงมือครับ เพื่อป้องกันครับ
สาวกอยบ่ถนัดเด้อจ้ะสวมถุงมือ
แต่สาวก้อยเพิ่นบ่ถนัดใส่ถุงมือครับ แต่ก็พยายามระวังเอาครับพี่น้อง ก่อนสิเก็บก็เบิ่งดีๆครับ
ดอกงามเลยจ้ะ งามมัน
จวมงามเลยพี่น้อง
เป็นดอกงามๆจ้ะ
สองดอก
จ้าดอกหนึ่ง
สามดอก
ดอกหนึ่งจ้ะ
นี่พี่น้องดอกงามๆเลยครับ
จูงงามๆเลยจ้ะ
จวมงามเลยพี่น้อง
สองดอกจ้ะ นี่จ้ะข้างหลังมันจะเหยียบเนี่ย
โอ้นี่พี่น้องงามแฮง สามดอกเรียงเลยครับ
แข็งดีแฮงเด้อจ้ะนี่
ดอกแข็งครับมื้อนี้ฝนบ่ตก
บ่ค่อยเปื้อนดินปานใดเนาะจ้ะ
บ่คือเมื่อวานเมื่อก่อนครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เปื้อนดินเนาะสาวก้อยเนาะ
เฮ็ดเป็นว่าล่ะจ้ะ
นี่พี่น้อง
จูงงามๆเลยจ้ะ
ดอกงามๆเลยครับ
ดอกนึงจ้ะ งามๆเลยเนาะ
ดอกงามเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนบ่ตกบ่เปื้อนดินครับนี่ดอกงามครับ
ข้างนี้จ้ะ ออกสมบูรณ์ดีแฮงจ้ะ
ดอกงามเนาะ พี่น้องดอกหนึ่ง
ดอกนี้ก็งามคือกันจ้ะ มีจ้าเลี้ยงเลยจ้ะ ต้นนี้เป็นดอกบานแน่แล้วเนาะแต่ว่ายังแข็งอยู่จ้ะ
บานแข็งครับมื้อนี้ ฝนบ่ตกคือมื้อวานมื้อก่อนครับมื้อวานมื้อก่อนนี่บานก็ยังอ่อนไปเนาะ
ดอกนึงจ้ะข้างใน โอ้เป็นดอกหนึ่งบานนะ
ขาเหนียวเนาะ
ดอกงามค่ะ ดอกงามจ้ะ ดอกนี้ก็งามแฮงจ้ะ
ดอกบานแน่ละครับพี่น้อง
สวยเลยจ้ะ ดอกนี้คือใหญ่แท้เนาะดอก
เอาได้บ่ดอกนี่
ได้อยู่จ้ะแข็งดี
ดอกแข็งอยู่ครับ มีอีกบ่
ตั้งจ้ะ
พี่น้องทางนี้ครับ
ดอกใหญ่ดีเนาะจ้ะ จุ่มนึงจ้ะ
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
งามแฮงจ้ะอีกดอกหนึ่ง
นี่ครับดอกหนึ่ง สีงามเนาะ ดอกแข็งดีครับมันนี้ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
งามแฮงเนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง
บานแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
ทั้งบานทั้งจุ่มนะจ้ะ
นี่พี่น้องห่มนี่
เด็กบานแน่แล้วนะจ๊ะ
บานแน่แล้วครับ
จะบานแข็งเลยจ้ะ
บานก็ยังแข็งอยู่พี่น้อง สามดอกครับ
งามงามเลยจ้ะ
สิเต็มตาแล้วครับพี่น้องได้เครื่องตาแล้วครับมื้อนี้ เก็บมาสามสี่ห่มแล้วพี่น้อง กำลังเก็บมาได้สามห่มเนาะสกอยเนาะ
จ้า นี่จ้ะ
มื้อนี้ก็หลายแต่ดอกบานพี่น้องจังว่าสิเต็มตาไว้แฮง ดอกบาน มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ มันก็เลย คือหลายเนาะ เก็บขึ้นกับตาไว้เป็นยังแล้วนี่
เติมสิอันนี้แล้วเนาะ จักมือจักมือจักใดก็เติมบ่มีแล้วจ้ะอยู่รังแหละ
มื้ออื่นนี่ก็สิหาลายห่างล่ะพี่น้องมื้ออื่นคิดว่า
สิบานเบิดละ
ออกมาสี่มื้อแล้วครับ
อ่อนๆ
ออกมาสี่หามื้อแล้วสี่มื้อเนาะ เอามาเก็บก็สี่มื้อแล้วครับ มื้ออื่นนี่ยามมันห่างอยู่ดอกพี่น้อง ก็สิพอได้เล่มแน่ดอกครับหักสิห่าง นี่ก็หลายแต่ดอกบานพี่น้องเบิ่งที่ละ จังว่า มันคือจังหลายครับเก็บมาสองสามห่มก็สิเต็มตาแล้วพี่น้องได้เครื่องตาแล้ว
บานจ้ะงามเลย
ดอกบานแน่ครับมื้อนี้
สีงามแฮะเนาะ
บานบานงามอยู่ดอกพี่น้อง
บานแข็งจ้ะ
บานแข็งครับพ้นบ่ห่ำนี่ดอกให้งามมื้อนี้ จูมงามเลยพี่น้อง
ดอกงามแฮะจ้ะ ดอกงามเนาะ
ดอกแข็งเนาะ
ดอก สมบูรณ์ดีแฮะ นี่จ้าดอกนี้ ข้างในก็จ้ะ
ผมครับพี่น้องข้างในผมครับ ขายาวเนาะ
สมบูรณ์แฮงเนาะขาใหญ่ดีแฮง
ขายาวขาใหญ่ดีฮะครับ
นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่สีบ้าวหน้าทางสิจ้ะ หลายดอกอยู่จ้ะนี่
นี่พี่น้อง หลายดอกอยู่ครับอยู่นี่
บานแน่จุ่มแน่เนาะ
บานแข็งอยู่ครับ
เอาได้บ่เนาะสองดอก จ้าดอกหนึ่ง จูมงามๆเลย
นี่พี่น้องดอกหนึงครับ
ดอกงามเลยจ้ะ
ดอกยังแข็งอยู่ครับ
สองดอกจ้ะนี่ ดอกหนาๆใหญ่ๆเลย
ครับสามดอกครับ ดอกแข็งครับ
มันบ่ถือฝนจ้ะมัน นี่จ้า จุ่มหน่อยเพิ่นจ้ะ งามเลยจ้ะ โอ้ยดอกนี้สมบูรณ์แฮะ
พี่น้องโฮมนี่บานเบิดเลยครับ
บ้านบ่เห็นนะจ๊ะ
ย่างอยู่คู่มือก็ได้บานพี่น้อง
ดอกนี้เฒ่าแล้วจะเอาบ่ได้ดอก
ย่างบ่ทั่วครับ บานก็ยังบานแข็งบานงามอยู่พี่น้อง
ตูมนั่งก็มีนะจ๊ะ
ยังเอาได้อยู่ครับ
ผมออกหลายนะ
อู้ดอกดอก
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
อันจูมกับจูมใหญ่แล้วเนาะ
จ้าดอกจูมเพิ่น นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ
อุ้ยเนาะ
บ่เห็นแต่เมื่อวาน
เอาได้บ่ละซอกกอย อ่อนอยู่บ่
แข็งดีอยู่เด้อจ้ะ เฮ็ด ผมนี่สิมาขึ้นล่านำนะจ๊ะ ขึ้นล่าก็หลายคือกัน
ดอกมันขึ้นล่าเนาะ
จ้าทำแบบนี้เลย
ครับพี่น้องมาลุ้นโฮมใหม่ครับนี่ ตานี่เต็มแล้วพี่น้องตานี่เกือบเต็มแล้วครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นตาสองน้ำกันครับ ผลซอกคอยเป็นยางไปก่อนนะครับ ไปลุ้นตาสองน้ำกันครับพี่น้อง ว่าสิเต็มตาสองบ่ครับวันนี้ เหลือโฮมสุดท้ายแล้วพี่น้อง เก็บโฮมนี่ก็สิได้ออกเมื่อแล้วครับนี่ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับวันนี้
เป็นจุ่มกันเลยจ้ะแน่นี่
บานเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้
เมื่อวานนี้ที่จูมพอดีงามเนาะ แต่ว่าเราบ่เห็นเมื่อวานจ้ะ
เมื่อวานก็บ่ได้หาคักครับเมื่อวาน
หาทางรุมมันมาออกทางเทิงเนาะ งามเลยจ้ะ หักซ้ำดอก
พี่น้อง โฮมเดียว ได้หลายเติบพี่น้อง ไปครับไปดูน้ำกันครับมื้อนี้ตาสองสิเต็มบ่ครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง โฮมนี่ออกหลายแห้งครับ
เป็นจุ่มกันเลย
เป็นจุ่มเลยครับโฮมนี่ อืมมีแต่ดอกงามๆเนาะ
จะดอกงามๆเลยบ้านไม่เถาเลยดอกโฮม
พี่พี่น้องงามแฮะ
อืมงามเลยจ้ะ
นี่พี่น้อง โอ้เนาะ บานเบิดเนาะ
บางไหมบางยังเนาะเฮาบ่เห็นมันเมื่อวาน
เมื่อวานบ่เห็นครับเมื่อวาน
บานยังแข็งอยู่ดอกจ้ะ
บานงามอยู่ครับ
แต่ดอกแข็งๆงามๆจ้ะ
เป็นยังไงท่าน
ไม่ได้จ้ะ
เอาได้ปะ
แข็งดีอยู่จ้ะ
ดอกนี้ก็สีอ่อนเนาะ
อ่อนอยู่เดียว
ดอกงามเลยพี่น้อง
ดูงามเลยจ้ะ
สามสี่ห้าดอกครับเป็นนี้
แต่ดอกงามเลยเนาะ
มีแต่ดอกแข็งๆครับ
บ้านเท้าเลยจ้ะเนี่ย
ตาสองก็สิเต็มแล้วพี่น้องในเครื่องนึงนะครับ งามๆเลยพี่น้อง
ดอกงามแฮงเนาะ ขางกกใหม่จ้ะ นี่จ้า
นี่ครับทั้งผีงามแห้งครับ ออกเป็นจุ่มเลยพี่น้อง
เป็นจุ่มกันเลยจ้ะ แข็งงามอยู่เลยนี่จ้ะ
ดอกแข็งๆงามๆเลยพี่น้อง สิเต็มตาเลยพี่น้อง
มันอยู่จ้ะมื้อนี้
มานอยู่ครับมื้อนี้ ครับพี่น้องก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วครับมื้อนี้ ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง เก้าโมงแล้วครับมื้อนี้ มาสรุปยอดสรุปคลิปกันครับมื้อนี้ว่ามีเห็ดหยังแหน่ครับ มีแต่เห็ดหลังแหล่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง สองตาครับมื้อนี้มันหมานอยู่ครับ มีแต่งามๆคือเก่าครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากบ่าวนัดสารพัดเห็ดไว้นำในเด้อพี่น้อง พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กครับมื้อนี้อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ พี่น้องท่านใดอยากมาหาก็มาได้เด้อครับพี่น้อง หม้องจอดรถก็กกบากคูใหญ่ๆล่ะครับ มาหากันได้ครับเห็ดกำลังออกอยู่ครับพี่น้องมาก็พอได้เก็บอยู่ดอกครับ เห็ดขาวดินเห็ดล้างแหล่เห็ดแดงน้ำมื้อนี้ล่ะครับ มีพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปของวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนพศหกสี่ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้อวยออกเมื่อแล้วครับ สกอย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ